เริ่มแล้วเหรอ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาตะลุยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ย่านมศรีปทุมนะครับ สถานีบางบัวนะครับผม คือร้านนี้นะครับผมรู้จักได้ก็เพราะว่าตอนนั้นผมมากินกับเพื่อนที่คณะนะครับผมแล้วผมรู้สึกว่า รสชาติค่อนข้างอร่อยแล้วก็ราคาถูกนะครับ เลยอยากจะพาทุกคนมาตะลุยมาลองชิมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะครับ เดี๋ยวร้านจะเป็นยังไงนะครับ ตามไปดูข้างในกันเลยครับ Let's go นี่ก็มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนื้อเปื่อยนะครับ ชามใหญ่นะครับสามสิบบาท ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เนื้อเปื่อยเหมือนกันนะครับ ราคายี่สิบบาท ได้สั่งมาสองถ้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นเกี๊ยวนะครับโหได้เยอะมากนะครับ ราคายี่สิบบาทก็คือถือว่าคุ้มนะ มีน้ำจิ้มให้ด้วย ก็น้ำเปล่า แล้วก็พวกอันนี้ของทางร้านที่เขาให้มานะครับผม แล้วก็จะมีขนมถ้วยครับ ขออนุญาตชิมให้ดูสักชิ้นหนึ่งนะครับทุกคน อืม อร่อยนะยี่สิบบาทถือว่า โอเคเลย มาครับ เราเรามาลองชิมก๋วยเตี๋ยวกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตผสมกันแป๊บนึง นี่คือเป็นหลักสูตร ของการกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะ เขาว่าเอาสองถ้วยมาผสมกันอ่ะ มันจะเผ็ดกว่าเดิม อันนี้เรื่องจริงเลย เพราะว่าถ้วยหนึ่งมันมันก็ไม่ได้เผ็ดมากใช่ไหมแต่พอเรามาผสมกันอ่ะ มันจะแบบเผ็ดกว่าเดิมเยอะ มามามา มาครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง อืม อืม เผ็ดจริง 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 ดูน้ำ ดูน้ำ โอ้หกเลย อือหือ เผ็ดจัด นี่ดูหน้าตาครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่นะ เรามาชิมก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่บ้าง ราคาก็สามสิบบาทนะ ต่างจากถ้วยเล็กก็ยี่สิบบาท จะมาลองชิมรสชาติน้ำกันนะว่า เผ็ดเหมือนกับถ้วยเล็กที่ผสมกันหรือเปล่า อันนี้ถือว่าแบบ ไม่เผ็ดนะ กำลังดี อันนี้คือกำลังดี คือแบบคนที่ไม่กินเผ็ดมากก็คือแนะนำให้กิน อันนี้ดีกว่าครับ ถ้วยใหญ่ อันนี้เหรอ คืออะไรครับ ผสมกันเหรอ ก็มาให้ผมผสมกินกัน ลองดูว่าจะเป็นยังไง สาม สอง หนึ่ง อืม ถือว่าเป็นรสชาติที่แปลกใหม่